สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินความรัก และก็เรื่องของสุขภาพนะคะ โดยกรอบเวลาในการทำนายสัปดาห์นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคมจนถึง 6 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ เนื่องจากเป็นการเปิดไพ่โดยรวม แม่หมอขอให้ทุกท่านรับชมเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เราจะมาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์กันก่อน สัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องการงานก่อน นะสัปดาห์นี้คนเกิดวันอาทิตย์คุณจะเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นค่ะโอ้อยากทำโน่นทำนี่นะมันจะมีโอกาสใหม่ๆมีจังหวะดีๆเข้ามาด้วยนะคะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับตัวเองสนุกสนานนะกระตือรือร้นมากเลยแต่ก็ต้องยอมรับว่าหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะคะผลลัพธ์นะจากสิ่งที่คุณทำมันอาจจะยังไม่เป็นไปตามที่คาดไว้เท่าไหร่นะอาจจะมีบางช่วงบางจังหวะที่คุณจะรู้สึกเครียดกดดันแล้วก็ไม่มั่นใจว่าไอ้ที่เราทำเนี่ยมันดีหรือยังจะสำเร็จไหมนะเราทำถูกหรือเปล่ามันจะมีช่วงคิดมากและก็ช่วงกังวลใจอะค่ะยังไงก็ตามขอให้คนเกิดวันอาทิตย์มั่นใจนะคุณมาถูกทางแล้วนะคะทำต่อไปแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะใช้เวลาหน่อยไม่ท้อนะคะไม่ท้อสู้ต่อไปความสำเร็จรอคุณอยู่เพียงแต่ว่าบางทีไอ้ที่เราลงมือไปความสำเร็จมันยังไม่มาในสัปดาห์นี้มันอาจจะมาในสัปดาห์ต่อไปก็ได้นะคะลุยต่อ เรื่องการเงิน สัปดาห์นี้รายรับ รายได้พวกนี้เข้ามาเยอะพอสมควรนะคะมีพอใช้จ่ายได้อย่างสบายๆมันจะมีค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกแผนด้วยนะ <laughs> มีเกณฑ์เสียเงินเสียทองกับสิ่งที่ไม่ได้คิดหรือไม่ได้วางแผนมาก่อนด้วยยังไงก็ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์นะเตรียมแผนสำรองไว้ด้วยนะคะเตรียมแผนสำรองเตรียมเงินสำรองเอาไว้นะจะได้ไม่เครียดนะคือคุณก็มีจ่ายแหละแต่บางทีพอจ่ายไปแล้วเราก็อดที่จะเครียดหรือกังวลใจไม่ได้นะคะถ้าพูดง่ายๆก็คือค่าใช้จ่ายบางเรื่องมันบานปลายอะค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมสำรองเอาไว้นะคะ ความรักคนโสดวันอาทิตย์มีคนเข้ามาคุยนะคะมีแนวโน้มว่าก็มาทางสายงานเดียวกันนี่แหละนะแต่อาจจะคุยกันได้ไม่นานคือยังไม่ต้องคาดหวังมันเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้มันยังไม่เหมาะที่จะสานต่อความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่า มันยังไม่ใช่อ่ะ คือมันเหมือนกับบางทีเราชอบเขาแต่เขาก็ยังดูนิ่งๆเฉยๆไม่ค่อยสนใจเรานะคะก็อาจจะทำให้แบบว่าคิดมากพอสมควรแต่บางทีหากมีคนมาจีบคุณมันก็จะมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้คุณระแวงกังวลใจกับบางเรื่องจนทำให้ความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้านะคะปล่อยไปเรื่อยๆดีกว่าไม่ต้องคาดหวังจะมีความสุขมากกว่าค่ะ ความรักคนมีแฟนมีคู่ สัปดาห์นี้คนเกิดวันอาทิตย์ต้องระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์การใช้คำพูดที่รุนแรงนะคะคือมันก็มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งแหละมันเหมือนกับว่าเราทำอะไรก็ไม่ถูกใจแฟนแฟนทำอะไรก็ไม่ถูกใจเรานะคือบางทีบทมันมีปัญหามันก็ไม่ค่อยมีเหตุผลอะไรก็ขอให้เราใจเย็นๆนะคะ ขอให้คิดไว้ว่าสัปดาห์นี้มันมีโอกาสที่ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆระหว่างคุณกับแฟนเนี่ยมันจะบานปลายใหญ่โตได้ จากที่ตอนแรกแค่งอนมันจะกลายเป็นโกรธกันจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นต้องใช้ความเงียบสยบความเคลื่อนไหวนะคะอย่าทะเลาะถึงแม้แฟนคุณจะชวนทะเลาะคุณก็ต้องอดทนไม่ทะเลาะด้วยนะยอมไปเถอะนะแล้วเราจะมีความสุขมากขึ้นนะคะปัญหาที่มันอาจจะเกิดมันก็ไม่เกิดนะคะตั้งสติให้ดีเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ เรื่องของสุขภาพสัปดาห์นี้มีเกณฑ์เจ็บป่วยอยู่นะคะก็ขอให้ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทนะมีสติตลอดเวลานะบางทีเราจะทำบุญทำทานมากขึ้นนะเพื่อเสริมดวงเนาะหรือจะแก้เคล็ดด้วยการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านปรับปรุงที่อยู่อาศัยพวกนี้นะก็จะเป็นการแก้เคล็ดแล้วก็เสริมดวงให้ดีขึ้นนะคะสุขภาพเราก็จะดีขึ้นสบายใจขึ้นค่ะ ต่อไปคนเกิดวันจันทร์ค่ะ เรื่องการงานคนเกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้ดวงการงานดีนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะท่านไหนที่ตกงานนะคะก็จะได้งานใหม่เนาะได้งานใหม่ซึ่งเงินดีด้วยนะคะคนที่ทำงานประจำอาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆงานพิเศษที่ช่วยให้คุณเติบโตก้าวหน้าแล้วก็ มีการพัฒนานะคะ คืออาจจะต้องมีการเรียนรู้ใหม่ๆบ้างนะแต่มันจะดีในอนาคตอะค่ะ ในส่วนคนทำธุรกิจส่วนตัวกิจการนี้ต้องบอกว่าเติบโตเต็มที่เลยนะมีโอกาสในการสร้างสิ่งใหม่ๆนะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาสัปดาห์นี้คนที่ทำงานออนไลน์นะคะงานธุรกิจออนไลน์ต่างๆหรือธุรกิจเก็บต่างประเทศเนี่ยจะเด่นมากนะคะคุณจะมีความสุขในการทำงานด้วยเรียกว่าสุขสนุกแล้วก็เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีมากค่ะ เรื่องการเงิน ต่อไปเป็นเรื่องของการเงินนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้เงินทองไหลมาเทมานะคะเรียกว่าการเงินคล่องตัวสุดๆเงินมาจากทางไกลค่ะมาจากทางออนไลน์มาจากการทำอะไรใหม่ๆมีเงินใช้จ่ายคล่องมือสุดๆเลยแล้วเงินมันมาจากหลายทางด้วยนะ <laughs> อยากจะใช้คำว่านับเงินไม่หวาดไม่ไหวนะยังไงก็ตามแต่ต้องควบคุมรายจ่ายด้วยมีเกณฑ์จะเสียเงินซื้อของค่อนข้างเยอะซื้อของฝากของขวัญให้คนใกล้ชิดนะคะอาจจะแบบ ต้องเสียเงินเอาซื้อมือถือใหม่โน้ตบุ๊กใหม่หรืออุปกรณ์ด้านเทคโนโลยีใหม่ๆพวกนี้คุณจะชอบทางนี้นะยังไงก็ดูเท่าที่จำเป็นก็แล้วกันนะคะจะจ่ายออกไปตรงนี้ค่อนข้างเยอะแต่เงินมันก็มาเยอะอะค่ะ มาดูความรักคนโสดวันจันทร์เป็นสัปดาห์ที่มีแต่ความสดชื่นมีการเริ่มต้นพูดคุยเริ่มจีบนะหลายๆท่านเป็นการเริ่มต้นคุยทางออนไลน์คุยกับต่างชาติคุยกับคนจากแดนไกลนะคุณจะมีความสุขสดชื่นนะมีชีวิตชีวาตื่นเต้นกับมิตรภาพใหม่ๆนะคะมีความรู้สึกดีๆแน่นอนนะคือจริงๆแต่จริงๆอาจจะยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟนนะคะแต่ว่าความสุขแล้วโอกาสในการสานสัมพันธ์เนี่ยต้องดูกันต่อไปในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะ ความรักของคนมีแฟนมีคู่สัปดาห์นี้มีแต่ความสุขนะคะคือสุขก็ต้องสุขกันทุกเรื่องเลยทีเดียวได้อยู่ด้วยกันเดินทางด้วยกันนะคะพูดคุยกันนะไม่มีปัญหาขัดแย้งค่ะไม่มีเรื่องต้องมานั่งทะเลาะกันนะมีความสุขบางคู่อาจจะแบบว่าได้รับของขวัญของพิเศษจากแฟนนะคะของพิเศษจากแฟนมีความสุขชื่นมื่นคู่ไหนที่มีปัญหาอยู่นะคะจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยทีเดียวต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ สุขภาพก็สมบูรณ์แข็งแรงค่ะใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายในเร็วๆนี้นะคะคือบางทีถ้าจะมีเจ็บป่วยบ้างมันก็จะเป็นโรคเหมือนกับโรคตามฤดูกาลนะหน้าฝนนะเขาเป็นอะไรเราก็เป็นอันนั้นแหละนะคะหรือบางท่านก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ประมาณนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ เอาล่ะต่อไปคนเกิดวันอังคารค่ะ เรื่องของการงานสัปดาห์นี้คนเกิดวันอังคารถือว่างานราบรื่นนะคะมีข่าวดีเรื่องงานที่คุณรอคอยอยู่งานไม่หนักไม่เหนื่อยมันเหมือนกับเราทำงานปกติทำงานแบบประคองตัวค่ะทุกอย่างมันออกมาดีนะสำเร็จสมดังที่ตั้งใจเอาไว้นะคะการงานธุรกิจยังคงมั่นคงนะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าด้วยที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือการทำงานร่วมกับคนอื่นค่ะอาจจะมีเรื่องที่แบบเห็นไม่ตรงกันมีปากเสียงกันมีความขัดแย้งบ้างแต่ยังไงมันก็จะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะคือถ้าคุณทำงานเดี่ยวๆเนี่ยนะทำงานของคุณเนี่ยไม่มีปัญหาทุกอย่างดีสุดๆนะคะแต่พอทำงานร่วมกับคนอื่นอาจจะมีปัญหาในการทำงานเป็นทีมหน่อยเล็กน้อยนะทำให้หงุดหงิดแต่สุดท้ายนะคะงานคุณก็ยังสำเร็จตามเป้าอยู่ดีท่านที่ทำงานเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรืองานเกี่ยวกับการเงินการลงทุนจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องการเงินของคนเกิดวันอังคารค่ะสัปดาห์นี้การเงินดีคล่องตัวมากถึงมากที่สุดเรียกว่าเงินทองไหลมาเทมาก็ว่าได้นะคะไม่เดือดร้อนเลยนะหยิบจับอะไรก็ได้เงินค่ะดวงการเงินดีมากที่คุณคิดว่าไม่ได้มันก็จะได้นะคะยังไงก็แนะนำให้เก็บไว้บ้างนะวางแผนการเงินดีๆหลายๆท่านก็ใช้จ่ายเงินกับครอบครัวกับการต่อเติมซ่อมแซมบ้างในสัปดาห์นี้นะอาจจะต้องได้จ่ายเงินก้อนออกไปยังไงก็วางแผนให้รัดกุมอย่าให้มันบานปลายนะคะ ความรักคนโสดวันอังคารค่ะ คนโสดวันอังคารสัปดาห์นี้มีโอกาสเจอคนถูกใจนะจากการที่แบบว่าเราไปงานเลี้ยงนะไปร่วมกลุ่มพบปะกับเพื่อนฝูงกับคนในครอบครัวบ้างนะมีแต่เจอถูกใจเท่านั้นนะ <laughs> คือคุณเองคุณไม่ค่อยอยากจะสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่แม่หมอมองว่าสัปดาห์นี้คุณมุ่งแสวงหาในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตมากกว่าทำงานเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะทำงานเลิกงานกลับบ้านอยู่คนเดียวอยู่กับครอบครัวแค่นี้ก็สบายใจแล้วนะคะคือบางทีมีคนเข้ามาคุยคุณก็คุยแต่ว่าก็ยังไม่อยากจริงจังกับใครในช่วงนี้ค่ะ ความรักของคนมีแฟนมีคู่สัปดาห์นี้ราบรื่นมั่นคงขาเตียงยังแข็งแรงดีนะความสัมพันธ์มันสมดุลลงตัวค่ะนะมีทั้งช่วงเวลาที่คุณได้อยู่ด้วยกันบ้างนะคะดูแลกันเป็นครอบครัวนะบางช่วงก็ทำมาหาเงินนะแต่คือบางทีมันอาจจะไม่ได้มีเรื่องหวานเรื่องโรแมนติกอะไรสักเท่าไหร่เนาะมันออกแนวจืดชืดนะแต่ว่ามันเหมือนกับคุณสองคนก็เข้าใจกันดีว่าอ๋อเราต้องทำงานเราต้องหาเงินนะเราจะมาโรแมนติกกันตลอดมันก็ไม่ได้เนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าอ๋อเราเข้าใจตรงกันนะคะ เรื่องจุกจิกไม่พอใจมีบ้างเล็กน้อยนะช่วงปลายสัปดาห์ไม่ได้สร้างปัญหาอะไร ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยนะคะอย่าไปเก็บมาเป็นอารมณ์ เรื่องของสุขภาพก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะท่านไหนที่เจ็บป่วยก็มันจะค่อยๆดีขึ้นนะจะดีช้านะหายช้าหน่อยต้องใช้เวลาในการรักษานานหน่อยนะแล้วก็ท่านไหนที่ทำงานเยอะหน่อยนะทำงานที่ต้องใช้แรงกายนะคะก็จะมีปัญหาเรื่องปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการทำงานบ้างเล็กน้อยนะพักผ่อนเดี๋ยวก็หายค่ะ ต่อไปคนเกิดวันพุธนะคะ การงานคนเกิดวันพุธสัปดาห์นี้จะมีข่าวดีเรื่องงานที่คุณรอคอยนะคะเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทมาโดยตลอดเนี่ยคุณจะเริ่มมองเห็นความสำเร็จละนะเริ่มมองเห็นผลลัพธ์ที่ดีเรียกว่าหายเหนื่อยนะบางท่านต้องเคลียร์เอกสารเยอะหน่อยนะคะมันอาจจะมีปัญหาเรื่องเอกสารที่ค้างคาค้างก็ต้องจัดการให้เรียบร้อยต้องทำให้ถูกต้องสัปดาห์นี้การงานยังดียังมั่นคงแล้วก็มีโอกาสเติบโตก้าวหน้านะคะในส่วนที่คุณทำนะผู้ใหญ่ยังคงให้การสนับสนุนสัปดาห์นี้อาจจะมีการเดินทางบ่อยหน่อยนะหรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับงานที่คุณทำต้องปรับตัวพอสมควรแต่สุดท้ายคุณก็ปรับตัวได้แหละแล้วก็สามารถจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่มันดีขึ้นแน่นอนนะคะ การเงินคนเกิดวันพุธการเงินคล่องตัวดีค่ะนะมีเงินใช้จ่ายสบายมือนะมีโอกาสที่จะได้รับเงินที่เรารอคอยมานานท่านไหนที่ต้องติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองคุณต้องเตรียมดูนะคะเอกสารต้องครบถ้วนนะจะได้ไม่ต้องไปมาหลายเที่ยวนะคะและคุณต้องใช้ความละเอียดรอบคอบมากที่สุดมันจะมีข่าวดีเรื่องเงินแน่นอนค่ะ ทีนี้เรื่องของการใช้จ่ายเงินยังต้องมีวินัยในการใช้จ่ายอยู่นะคะสัปดาห์นี้เงินมันคล่องตัวแต่อนาคตมันอาจจะไม่แน่นอนไงนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องประหยัดไว้ก่อนดีกว่าค่ะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้างความรักคนโสดวันพุธคุณไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะสัปดาห์นี้โฟกัสไปที่เรื่องของการงานเรื่องของการหาเงินมากกว่าแต่ยังไงมันก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาคุยแล้วคุณก็รู้สึกดี นะอาจจะเป็นแฟนเก่าเพื่อนเก่านะที่วนเวียนกลับมาคุยอีกครั้งอย่างที่แม่หมอบอกว่าคุณยังไม่ถูกใจนะยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะแบบว่าเอ้ยกลับมาเหมือนเดิมอะไรแบบนี้เนาะก็ต้องคุยกันไปก่อนเรียนรู้นิสัยกันไปก่อนนะคะโดยสรุปก็จะยังอยู่ในสถานะเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือแฟนเก่าหรือคนใหม่นะคะยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ความรักคนมีแฟนมีคู่ค่ะ สัปดาห์นี้ความรักค่อนข้างราบรื่นนะปัญหาอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยปัญหาลิ้นกับฟันนะคะปัญหาลิ้นกับฟันคือก็แค่กระทบกระทั่งกันอะธรรมดานะไม่อาจจะเป็นด้วยเรื่องไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือเปล่าหรือมีเรื่องระยะห่างนะคะ เลิกงานมาหรือพอคุยกันก็หงุดหงิดใส่กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีพอคุณกับแฟนคุณเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันจะเคลียร์ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วนะ <laughs> คือรับรองเลยมันไม่บานปลายนะคะแต่ถ้าจะให้ดีขึ้นกว่านี้นะก็ต้องแบ่งเวลามาดูแลเอาใจใส่กันให้มากขึ้นค่ะเรื่องเล็กน้อยไม่ต้องเก็บมาเป็นอารมณ์นะคะปล่อยผ่านทำไม่รู้ไม่เห็นทำไม่สนใจทำไม่ได้ยินมันก็ได้นะความรักมันก็จะดีแล้วก็มีความสุขมากขึ้นค่ะ สุขภาพถือว่าแข็งแรงสมบูรณ์นะคะสัปดาห์นี้นะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตานะจากการใช้สายตามากเกินไปนะก็ต้องลดการเพ่งหน้าจอคอมพิวเตอร์นะลดการใช้มือถือลงมันก็จะลดปัญหาลงได้นะคะท่านไหนที่เจ็บป่วยก็จะฟื้นตัวในเร็วๆนี้แหละนะคะ ต่อไปคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เรื่องของการงานสัปดาห์นี้งานหนักนะมีภาระเรื่องงานเยอะแยะมากมายนะคุณอาจจะต้องแบ่งงานให้คนอื่นช่วยบ้างนะการที่เราแบกรับภาระงานอยู่คนเดียวอาจจะทำให้แบบไม่สบายใจเครียดนะกลัวงานพลาดนะกลัวทำได้ไม่ดีนะยังไงก็ตามแต่ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานลูกน้องบริวารหุ้นส่วนเขาคอยที่จะช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะนะถ้าช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือการงานมันก็จะราบรื่นนะแล้วก็ประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งใจเอาไว้แล้วก็ต้องเน้นด้วยนะว่าคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะหลีกเลี่ยงการคิดการกังวิตกกังวลมากเกินไปให้มองทุกอย่างในแง่ดีว่า ฉันดีฉันทำดีแล้วฉันทำได้อะไรแบบนี้งานมันต้องสำเร็จนะต้องคิดในแง่ดีไว้ก่อนนะคะ มาดูการเงิน คนเกิดวันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้การเงินคล่องตัวมีเงินใช้จ่ายสบายๆไม่เดือดร้อนนะคะเป็นเงินที่มาจากการทำงานอย่างหนักของคุณนั่นแหละรายรับเข้ามาตามปกติแต่รายจ่ายต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะนะใช้จ่ายสบายมือไปนิดนึงนะคะแล้วก็คุณเองคุณอาจจะมีภาระที่ต้องจ่ายเนาะเกี่ยวกับครอบครัวลูกหลานบริวารคุณเองคุณอาจจะเป็นคนดูแลทุกคนนะคะ จ่ายให้ทุกคนรอบข้างก็จะมีกังวลใจบ้างเล็กน้อยเกี่ยวกับอนาคตทางการเงินกลัวว่าสัปดาห์นี้เงินน่ะมันพอใช้แหละแล้วสัปดาห์หน้าแล้วสิ้นเดือนจะยังไงอะไรเงี้ยคุณค่อนข้างที่จะเป็นห่วงแล้วก็กังวลในเรื่องการเงินของอนาคต แล้วก็ไม่ต้องกังวลมันเสียสุขภาพจิตเปล่าๆนะคะไม่ต้องคิดล่วงหน้าไม่ต้องกังวลล่วงหน้านะยังไงก็ตามแต่ต่อให้คุณมีปัญหาการเงินมีปัญหาในการหมุนเงินคนในครอบครัวคุณที่คุณช่วยเหลือเขาเขาเองเขาพร้อมจะให้ความช่วยเหลือคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะไม่ต้องห่วง มาดูความรักค่ะ คนโสดวันพฤหัสบดีนะคะ สัปดาห์นี้น่าจะมีคนเข้ามาให้พิจารณาแหละนะอาจจะเป็นคนสายงานเดียวกัน อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่านะคะ ตัวคุณเอง ก็ทำงานเยอะนะ ไม่บอกว่าคุณทำงานเยอะไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวเท่าไหร่ <laughs> ก็ไม่ค่อยสนใจใคร อาจจะเป็นไปได้ว่าบางท่านก็ไม่กล้าเปิดใจเท่าไหร่กลัวผิดหวัง นะมีคนเข้ามาซึ่งบางทีคุณอาจจะชอบนะแล้วก็มีหวั่นไหวบ้างเพียงแต่ว่าด้วยใจลึกๆก็ไม่กล้าคิดที่จะจริงจังเพราะว่าไม่มั่นใจกลัวผิดหวังกลัวเสียใจอะไรประมาณเนี้ยก็ดูไปเรื่อยๆค่ะไม่ต้องคาดหวังแล้วเราก็ไม่ผิดหวังอะเนาะเราก็คุยแบบไม่คาดหวังก็ได้นะคะจะได้แบบว่าลดแรงกดดันของเราลง ความรักคนมีแฟนมีคู่ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะความรักสัปดาห์นี้ดีนะคะจะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันค่อนข้างเยอะคือต้องบอกว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยทำงานหนักทั้งคู่นะจริงๆไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่ว่าก็ยังหาเวลาว่างปุ๊บมาอยู่ด้วยกันดูแลกันนะคะคือมันก็อาจจะมีบ้างที่บางวันแบบใครบางคนไม่คุณก็แฟนคุณแหละนะอาจจะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจบ้างนะคิดมากกังวลใจบ้างแต่ว่ามันเหมือนมันเป็นการคิดไปเองมากกว่านะเอาเป็นว่าทำใจให้สบายนะมีเรื่องอะไรไม่สบายใจมีน้อยใจมีรู้สึกไม่โอเคคุณต้องบอกให้แฟนคุณรับรู้แสดงออกให้เขารู้ชัดๆเลยนะคะเขาจะได้แก้ไขแล้วก็เขาจะได้ปรับปรุงเพื่อได้ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นอย่าเก็บความรู้สึกที่ไม่ดีไว้กับตัวมันจะทำให้เราเสียสุขภาพจิตนะคะนะแสดงความรู้สึกแสดงความต้องการของเราให้มากขึ้นและความรักของคุณกับแฟนจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ ต่อไปเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันพฤหัสบดีแข็งแรงสมบูรณ์นะคะท่านที่ทำงานหนักก็อาจจะมีบ้างปัญหาปวดหลังปวดไหล่ปวดขาอะไรอย่างเงี้ยนะจากการทำงานนะคะบางท่านก็อาจจะมีปวดหัวเครียดกังวลใจหลายๆเรื่องก็ต้องทำใจให้สบายนะพอใจเราสบายสุขภาพกายเราก็จะดีตามไปด้วยค่ะ ต่อไปคนเกิดวันศุกร์การงานสัปดาห์นี้คุณเกิดวันศุกร์งานคุณยังไปได้ดีนะคะอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะแต่ก็ยังต้องขยันทำงานนะใช้ความอดทนสูงค่ะเพื่อให้งานมันสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังสนับสนุนคุณอยู่นะคะคอยให้คำแนะนำคอยผลักดันอยู่นะมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างที่ทำให้คุณแบบหงุดหงิดรำคาญใจบางท่านถึงขั้นโมโห <laughs> ต้องใจเย็นๆนะคือความสำเร็จนะมันรออยู่ข้างหน้าอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสัปดาห์นี้ทุกอย่างมันอาจจะดูยังนิ่งๆเงียบๆเนาะยังไม่ค่อยเห็นความคืบหน้าเราก็ต้องอดทนทำงานต่อไปนะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคืออะไรนะคุณต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความโปร่งใสถูกต้อง โปร่งใสและถูกต้องนะคะและจะไม่มีปัญหาตามมาภายหลังค่ะไม่ต้องไปแบบว่ามีลับลมคมในไม่ต้องไปหลบเลี่ยงอะไรทั้งนั้นนะคะเอาถูกต้องไว้ก่อนนะ เรื่องการเงินนะคะ คนเกิดวันศุกร์ สัปดาห์นี้ อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคที่ทำให้ต้องร้อนใจบ้างเรื่องเงินเงินทองทองต้องวิ่งเต้นต้องลุยกว่าจะได้เงินมานะคะ แต่อุปสรรคเหล่านี้มันไม่ได้สร้างปัญหาการเงินให้คุณ มันมีผลต่ออารมณ์ค่ะนะมีผลต่ออารมณ์คือทำให้คุณแบบใจร้อนวู่วามนะคือรายรับรายได้มันยังมาจากการทำงานนะคะมันยังเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายอยู่เพียงแต่ว่าใจคุณคุณต้องการมากกว่านั้น คุณคิดว่าก็ฉันทุ่มเทไปขนาดนี้มันต้องได้มากกว่านี้สิอะไรแบบเนี้ยก็เลยทำให้ต้องเหนื่อยกับเรื่องการเงินนะคะท่านไหนมีปัญหาเรื่องเงินขาดมือหมุนเงินไม่ทันนะคะคุณขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสได้นะคะคนที่คุณเคารพนับถือคุณจะได้รับความช่วยเหลืออย่างดีนะหรือท่านไหนจะไปติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยต้องเน้นติดต่อกับคน ที่มีอายุเยอะไว้ก่อนคือแบบว่าคนแก่ค่ะหรือติดต่อกับคนแก่คนสูงอายุนะสมมติว่าคุณไปติดต่อธนาคารอย่างเงี้ยก็เน้นดูคนที่อายุเยอะที่สุดในนั้นนะคะติดต่อกับผู้สูงอายุไว้ก่อนจะดีนะคะ มาดูความรักกันบ้างค่ะคนโสดวันศุกร์สัปดาห์นี้ทำแต่งงานนะไม่มีเวลาสำหรับเรื่องความรักไม่มีเวลาให้ใครนะบางท่านมีคนมาจีบมาชอบนะคุณก็ไม่ชอบเขาหงุดหงิดใส่เขาด้วยซ้ำ หรือหากคุณกำลังจีบใครอยู่นะเขายังไม่สนใจคุณเท่าไหร่นะก็อาจจะต้องถอยออกมาก่อนเนาะถอยออกมาก่อนมาคิดแผนการใหม่ก่อนแล้วก็ค่อยลงมือจีบอีกครั้งสรุปว่าสัปดาห์นี้ก็โสดต่อไปก่อนนะคะคนวันเกิดวันศุกร์ มาดูเรื่องความรักของคนมีแฟนมีคู่กันบ้างสัปดาห์นี้ต้องใจเย็นๆมันมีแนวโน้มว่าคุณอาจจะมีเรื่องด้านเลาะเบาะแว้งกับแฟนนะเพราะว่าความใจร้อนวู่วามนะแล้วพอขัดแย้งกันนะก็ใช้คำพูดแรงๆใส่กันมันก็เลยอาจจะทำให้เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันกลายเป็นทะเลาะปั่นกันใหญ่โตจากตอนแรกไม่คิดว่าจะทะเลาะนะคิดว่าจะพูดประชดประชันเล็กๆน้อยๆกลายเป็นต้องทะเลาะกันเพราะฉะนั้นต้องตั้งสติดีๆนะเรื่องเล็กเรื่องน้อยพวกนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆต้องไม่ถือสาหาความกันนะคะ ปัญหาเล็กๆเนี่ยแต่การที่บางทีปัญหามันเล็กแต่มันมีบ่อยๆแล้วมีปากเสียงกันบ่อยๆมันจะทำให้คุณกับแฟนบางทีพานเบื่อแล้วอยากจะเลิกกันก็ได้นะมันไม่มีปัญหาใหญ่มันแค่ทำไมต้องมีเรื่องจุกจิกตลอดเวลาเนี่ยไม่รู้คุณไม่เบื่อแต่แฟนคุณก็อาจจะเบื่อก็ได้นะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงการที่จะมีปากมีเสียงกันเนี่ยไม่ควรเนาะนะปล่อยวางได้ก็ลองปล่อยดูนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคนเกิดวันศุกร์แข็งแรงดีนะคะท่านไหนที่กำลังเจ็บป่วยนะก็มีเกณฑ์จะหายป่วยในสัปดาห์นี้แหละนะท่านที่แบบว่าสุขภาพดีแข็งแรงนี่ก็อาจจะมีเจ็บป่วยได้บ้างนะจากการขาดความระมัดระวังไม่ค่อยรอบคอบนะแต่มันก็เป็นการเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆรักษาตัวแป๊บๆก็หายแล้วนะคะ ต่อไปคนเกิดวันเสาร์ค่ะ การงานสัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังในเรื่องเอกสารสัญญานะคะ ที่เกี่ยวกับการงานคุณให้ดี อาจจะมีเกณฑ์ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารสัญญาหรือข้อตกลงต่างๆ คุณต้องใช้ความละเอียดรอบคอบและก็ถี่ถ้วน หากคุณต้องเซ็นชื่อในเอกสารที่คนอื่นทำมา คุณไม่ได้เป็นคนเตรียมเอกสารเองนะคะ คุณต้องตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนเซ็นก่อนลงนาม เพราะมันมีโอกาสจะเกิดความเสียหายได้ในสัปดาห์นี้ คือความเสียหายบางทีไม่ได้เกิดจากเรา มันเกิดจากความผิดพลาดของคนอื่น แล้วก็ส่งต่อมาเราต้องร่วมรับผิดชอบ มันเป็นอะไรในลักษณะนั้นนะคะ ซึ่งด้วยตัวคุณเองเนี่ย คุณเป็นคนที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่แล้ว ปัญหามันอาจเกิดจากคนรอบข้างไง เพราะฉะนั้นรอบคอบไว้ก่อน และอย่าไว้ใจคนอื่นมากเกินไปค่ะ เรื่องการงานสัปดาห์นี้นะคะ การเงินคนเกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคือแล้วในส่วนรายได้เองมันอาจจะไม่ได้ตามเป้าที่คาดไว้สักเท่าไหร่นะหรือบางทีอาจจะมีความล่าช้านะมันทำให้การเงินติดขัดนะคะ ดังนั้นคุณอาจจะต้องวางแผนสำรองหรือเตรียมเงินสำรองเอาไว้เผื่อฉุกเฉิน นะเช่นเดียวกันกับเรื่องงานนะคะหากคุณไปติดต่อเรื่องการเงินที่ต้องเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาต่างๆเนี่ยให้อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนลงนามในเอกสารนะคะโดยสรุปแล้วการเงินสัปดาห์นี้มันรายจ่ายมันค่อนข้างเยอะก็เลยทำให้เงินตึงมือหน่อยก็ต้องเตรียมความพร้อมให้ดีนะคะเตรียมทางหนีทีไล่ไว้ ความรักกันบ้างค่ะคนโสดสัปดาห์นี้ทุกอย่างมันดูไม่เป็นใจสำหรับคนโสดเนาะ อาจจะมีคนที่คุณชอบหรือมาชอบคุณแต่มันจะมีอุปสรรคบางอย่างที่ทำให้ทุกอย่างมันติดติดขัดขัดยังไงก็ไม่รู้มันไม่คืบหน้ามันไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง บางท่านก็ทำแต่งานเยอะจนไม่มีเวลาจะคุยกับใครนะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะคะแนะนำว่าไม่ต้องคาดหวังเรื่องความรักค่ะเราทำงานไปก่อนดีกว่านะคะ คนมีแฟนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างสัปดาห์นี้ต่างคนต่างทำงานเยอะนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กันบางทีเจอกันคุยกันก็มีเรื่องให้ทะเลาะอะค่ะมันไม่ค่อยราบรื่นไม่เป็นอย่างที่คิดเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้มันไม่ค่อยมีความสุขคนหนึ่งก็ทำแต่งานอีกคนก็น้อยใจเอาแต่ใจมีเหวี่ยงมีวีนมันก็อาจจะทำให้ทะเลาะกันเพราะนั้นคุณต้องวางแผนงานในสัปดาห์นี้ใหม่นะอาจจะทำงานน้อยลงมีเวลาให้กันและกันได้เอาใจใส่กันมากขึ้นนะคะในขณะเดียวกันถ้าคุณเป็นคนที่เรางานไม่เยอะอยู่แล้วแต่แฟนเรางานเยอะแล้วเราจะไปบังคับให้เขาทำงานน้อยลงมันไม่ได้เราก็ต้องมาดูที่เราฉันจะไม่เหวี่ยงฉันจะไม่วีนนะพยายามหลีกเลี่ยงการมีปากเสียงกันนะคะไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจหรอกพยายามเข้าใจกันดีกว่านะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วก็มีความสุขมากกว่าเดิมนะคะ สุขภาพสัปดาห์นี้มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะคนเกิดวันเสาร์คุณต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตอย่าประมาทนะบางทีเป็นไปได้นะคะถ้าสะดวกเนาะก็เราอาจจะเสริมดวงเนาะโดยการทำบุญสะเดาะเคราะห์หรือทำบุญทำทานตามที่เราสะดวกแหละนะมันอาจจะช่วยทำให้ผ่อนหนักเป็นเบาได้และเราก็จะสบายใจมากขึ้นนะคะ ครบถ้วนแล้วนะคะดวงรายสัปดาห์ค่ะ นะตั้งแต่วันที่31 ตุลาคมนะคะไปจนถึง 6 พฤศจิกายน 2564 เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ โอกาสหน้ามาเช็คดวงกันใหม่ วันนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ